ไปด้วย
อธิบายไปด้วยก็คือ ตัดรองทรงต่ำเนี่ยเราต้องขึ้นไดอะแกรมต้องเอาเบอร์หนึ่งมาสวมเหมือนเดิม
ครับ
เบอร์หนึ่งสวมแล้วใช้หวีโต้นี่หวีใหญ่นี่
ครับ
ขึ้นไปเหนือหางคิ้วนี่ทำแบบที่เคยสอนอ่ะอย่างเงี้ยไดอะแกรมเขาเรียกเนี่ย ขึ้นไปก่อนทำอย่างนี้ให้อยู่ระหว่างหางคิ้วกับติ่งหูเนี่ย
ครับ
ให้อยู่ให้เบอร์หนึ่งห่างจากติ่งหูขึ้นไป1 เซนพอ ข้างบนไม่ต้องไปยุ่งเดี๋ยวเอาหวีมาตัดเอานะเพราะเราทำหาความเร็ว
ครับ
ดูนะฮะ
อันนี้สอนวิธีง่ายๆแล้วก็เร็วเนาะอาจารย์อ้อน
สอนวิธีง่ายๆทำไม่เกิน15 นาทีก็จะเสร็จแล้ว
หมุนมาหาแสงหน่อยครับอาจารย์อ้อนด้านนี้หน่อยครับ
อันนี้ดูนะฮะหมุนหาแสงหน่อยนะ
ครับ โอเคครับรบกวนอาจารย์อ้อนหน่อย
นี่นะดูนะครับ คือเราวางหวีเข้าไปดันหวีขึ้นไปห่างจากริมใบหู1 เซนเอาเบอร์หนึ่งเป็นตัวสวม
ครับ
ด้านหลังหูก็เหมือนกันห่างจาก หลังหู1 เซนด้านหลังก็เหมือนกันห่างจากติ่งหู1 เซนดูนะครับ1 เซน ส่วนที่ต่ำที่สุดนี่คือ1 เซนดูนะครับติ่งหูเนี่ยดูอันนี้เขาเรียกว่า ไดอะแกรมที่เคยสอนไปนั่นแหละแล้วก็แผนการสอนอะไรแผนการตัดง่ายๆนี่ดูนะฮะ วางมาเดี๋ยวเอียงมาให้ดู
ครับ
ดูชัดๆเลยนะครับ รองทรงต่ำผมก็ตัดมาแล้วเดือนหนึ่งเนี่ย ถ้าเราไปไถเลยอย่างนี้มันกะยาก
ครับ
เราทำแบบนี้ก่อนแล้วมันไถง่ายนี่ มันกินเวลาไม่ถึง5
อืม
นาที
ครับ
นี่ แป๊บเดียวเราจากซ้ายมาขวาแล้วเห็นไหมครับ
ครับ มาด้านนี้แล้วนะครับ
ครับนี่ ด้านนี้เราก็ดูอย่างนี้วิธีขึ้นไดอะแกรมนี่คือ คิ้วกับติ่งหูเนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกันเขาเรียกระดับ ถ้าเราวางระดับถูกห่างจากด้านล่างขึ้นไป เซนหนึ่งอย่างนี้นะครับนี่หรือ2 เซนก็แล้วแต่มัน จะพลาดหรือมันจะเป็นยังไงก็แต่มันก็ห่างเซนหนึ่งอ่ะ
ไม่ผิดนะครับถ้าอย่างนี้ไม่มีผิดครับไม่มีเกิน
ไม่ผิด ไม่มีผิด ดูนะฮะพอมาถึงข้างนี้เสร็จ พอเราได้เสร็จเราก็มาดูข้างหน้าทีนี้ พอเราเอาหวีใหญ่จับเสร็จแล้วก็ถอดฟันเบอร์หนึ่งออกเนี่ย
ครับ
ดูนะฮะนี่เบอร์หนึ่งเราเวลาก็ถอดออกถอดกึกอย่างนี้เลย เอาโยนทิ้งไปเบอร์หนึ่งไม่เอา แล้วเอาหวีสร้างแบบมาเก็บตามแผนที่เรา
ครับ
ขึ้นไดอะแกรมไว้เนี่ย
ครับ
ดูนะฮะ ดูวิธีขึ้นให้ดู
ได้ครับอาจารย์ได้
ระหว่างคิ้วระหว่างติ่งหูเอาหวีสร้างแบบมาแล้วก็ทำอย่างนี้เลย มันก็กินเวลาไม่ถึง10 นาทีหรอกเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ไป2 นาทีมันก็เสร็จแล้วรอบหัวแล้ว เห็นไหมครับ แล้วก็เอาหวีสร้างแบบ
นี่เรามาแต่งตรงนี้ที่เราขึ้นมานะขึ้นโครง
มา เราก็ดูแบบว่าไอ้โต๊ะที่เราเอาเบอร์หนึ่งขึ้นเพราะอะไรเพราะเราต้องการให้มีความเงา
ครับ
เราต้องการถ้าเราไม่เอาเบอร์หนึ่งมันจะเป็นขาวมันไม่สวย
ครับ ใช่ใช่
ครับดูนะครับทีนี้ดู นี่ เราขึ้นอย่างนี้เป็นรองทรงต่ำถ้าขึ้นไปอย่างนี้เป็นรองทรงสูงแล้วแต่เราจะเอาสูงหรือเอาต่ำเหนือริมใบหูมานี่สูงหมดแต่ถ้าต่ำจะอยู่ติ่งหูมาหลังหูติ่งหู เหนือริมใบหูแค่นั้นเองทรงต่ำ จำง่ายๆคือ หัวคนเรามันก็มีหูมีคิ้วอะเนาะ
ครับ
จับนี่ดูวิธีตัดรองทรงต่ำเขาจะไม่ให้มันขาวมาก ให้มันพอดีอย่างนี้ดูนะฮะเดี๋ยวเอียงให้ดู
ครับ
เข้ามาติ่งหูทำยังไงเพราะว่าด้านนี้ได้ความนวลกลมกลืน
ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้วทีนี้เราก็มาหลังหูเอาหวีสร้างแบบเนี่ยทำไปอย่างนี้
ครับ
วางปัตเตอร์เลียนไปบนหวีนะนี่อย่างนี้เบาๆแล้วก็เอาหวีงัดขึ้นอย่างนี้ มันก็เป็นรองทรงต่ำแล้วเพราะว่าเราขึ้นไดอะแกรมไว้แล้วไงนี่เห็นไหมฮะ เราก็เอาหวีไปฉาบอย่างนี้ฉาบฉาบแล้วมันก็สวยด้านนี้ก็เหมือนกันติ่งหูเราขึ้นไว้แล้ว นั่น มันก็สวย นั่น คำว่ารองทรงต่ำไม่ขึ้นสูงนะครับ พอได้แนวเราก็วางปัตเตอร์เลียนเป็นเส้นมาสักนิดนึงอย่างนี้ เพื่อให้มีแนว
ครับ
นั่นมันก็เป็นรองทรงต่ำ
สวยเลยครับพอมีแนว
พอมีแนวทีนี้เราก็เอียงมาดูด้านหลัง ที่ทำง่ายเพราะอะไรเพราะเราไปวางไดอะแกรมไว้ไง เราไปวางเส้นไว้เส้นหนึ่งตอนที่เราขึ้นเอาเบอร์หนึ่งอ่ะ
ครับ
เราก็ไม่ต้องใช้หวีเล็มละเอียด
ตอนนี้เราก็มาลบเหลี่ยมเอาเนาะ
มาลบเหลี่ยมเอาแล้วมัน
ลบเหลี่ยม
ด้านบนนี่เขาตัดมาเดือนหนึ่งมันก็ยังไม่ยาวอยู่แล้ว
ครับโอ้ง่ายจริงๆครับเนี่ย
ครับนี่มันเป็นวิธีที่แบบผมไม่ต้องไปแบ่งไม่ต้องไปฉีด
ครับ
แต่ส่วนอาจารย์ใหญ่ๆเขาก็ไม่ว่าผมหรอกเพราะว่าผมทำถนัดอย่างนี้
ก็ง่าย เราถนัดแบบนี้
เราก็ขอโทษพวกอาจารย์ทั้งหลายด้วยว่าทำไมผมถึงไม่แบ่งผมเหตุผลเพราะผมถนัดแบบนี้ครับผม
ครับ แนวใครแนวมันนะครับผมก็ว่ากันไปแนว
ครับผม ผมก็เลยสอนแบบนี้ง่ายๆเพื่อคนที่อยากลองทำดูเท่านั้นแหละครับ ก็ขอโทษพวกอาจารย์ด้วยกันแล้วกัน
ครับ
อันนี้ทำให้ดูเอาไปเป็นแนวทาง
เพื่อทำในสิ่งที่ง่ายนะครับเราสอนในสิ่งที่ง่ายมากกว่า
ครับทำในสิ่งที่ง่ายนี่มันก็ง่ายเห็นไหมครับรองทรงต่ำมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับนี่ดูนะครับ
มันจะง่าย ครับ
พอเราขึ้นไดอะแกรมไว้เซนหนึ่งมันก็เล็มแค่เซนหนึ่งถ้าขึ้นไดอะแกรมไว้สูงกึ่งกลางใบหูก็เป็นรองทรงสูง
ครับ
ขึ้นเหนือริมใบหูก็เป็นรองทรงสูงสูงอเมริกัน ใช่ไหมครับ
ครับ
เข้าใจตามนี้
ตอนนี้ก็น่าจะต้อง mark ด้วยเนาะแบบฝั่งโน้น
ครับนี่ นิดเดียวก็เราก็ตกแต่งอันนี้เราก็ดูว่าไม่สวยเราก็ย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งครับไม่ใช่ทำแล้วทีเดียวเสร็จเลยเนาะ
ครับ
เราต้องย้อนมาตรวจสอบอีกทีนึง
ใช่ใช่ใช่ ตรวจสอบค่อยเล็มค่อยตกแต่งนะครับ
ครับค่อยเล็มแล้วก็ค่อยขยับหวี
ใช้เวลาเหลา
เหลาอยู่ใช้เวลาทั้งหมดตัดผมนี่30 นาทีเอา อันนี้ยังไม่ถึงแต่ก็ให้คำนวณเอาเวลาเป็นแบบ แล้วก็แบบเป็นแกนตัด แล้วก็เป็นหลักการด้วย นั่นดูไหมครับตรงไหนไม่ดีเราก็ดูสังเกตดูอย่างนี้อย่างตรงนี้ไม่ดีแล้วก็ เห็นไหมฮะ แล้วก็กึบแบบทางนู้นแหละให้มันเหมือนกันอย่างนี้นี่ วางแผนไปอย่างนี้แล้วก็มาดูทางซ้ายทางขวาเนี่ยเหมือนกัน
ครับ
ดูนะรองทรงต่ำจะอยู่ขนาดนี้ขนาดติ่งหูเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับ ถ้ามาตรงนี้ก็ห่างไปเซนนึงก็เล็มขึ้นนิดเดียวอย่างนี้อย่างนี้ตอนที่เราไถครั้งแรกน่ะมันขึ้นสูงแต่ก็ไม่ใช่ว่าสูงเสียนะ
ครับ
แล้วก็เล็มให้มันเข้าได้นี่อย่างนี้เก็บปลายนิดเพื่อให้มองกลมกลืนไม่ให้มันขาดไม่ให้มันเป็นรอยร่องแล้วให้มันนวลกลมกลืนแค่นั้นเอง เนี่ยอันนี้ เทคนิคของอาจารย์มันพลาดคือตอนไถใส่เบอร์หนึ่งแล้วไถตะเลิดเซนหนึ่งเห็นไหมครับ มันเลยเซนมันจะเป็นอย่างนี้แล้วหัวคนเรามันก็ไม่เหมือนกันมันก็เลยดูเหมือนด่างแต่เราก็แก้ไขได้นี่ทำอย่างนี้
เลยใช่ไหมเนี่ย อืม
เอาหวีไปซ้อนขึ้นเดี๋ยวไปแก่ทางนู้นตาม ให้มันเหมือนกันอย่างนี้นี่ คือรองทรงต่ำนี่ ถ้าเราทำมันก็พลาดได้สี่ตีนย่อมพลาดนักปราชญ์ย่อมพลั้งสองขาโดเดก็ย่อมเซลงไปบ้างอันนี้คือพลาดนะครับเนี่ย รองทรงต่ำจะกลายเป็นนิดๆแต่ก็ทำได้ ไม่ถึงกับเสียหายหรอก นี่เห็นไหมครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับนี่ปึ๊บ
โอเค
พอหัวคนเรานี่มันก็เสร็จแล้วทีนี้ดูข้างหน้าดูข้างหน้า
ได้แล้วครับ
ปึ๊บ รองทรงต่ำเดี๋ยวเอียงดูนะนั่นเห็นไหมครับ
ครับ
เอียงดูทางนี้นั่นมันก็ไม่แปลกแล้วก็ทวนอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ทวนอีกรอบหนึ่งครับ ดูอย่างนี้
ส่วนหาจุดนะครับผม
หาจุดอ่อน
น่าจะต้องแต่งด้านนี้นะครับให้มันเท่ากับฝั่งนู้น
ต้องแต่งด้านนี้อีกนิดนึงให้เท่ากับฝั่งโน้นนี่เราดูตรงนี้
ครับ
วิธีแต่งก็อย่างนี้นะฮะนี่ดูเพราะฝั่งโน้นมันสูงขึ้นนิดนึง นี่ดูนะฮะ
ครับ
ฝั่งโน้นมันสูงขึ้นไป2 เซนแต่จริงๆเราขึ้นไว้อันนี้พอดี นั่นคือข้อบกพร่อง แล้วก็แก้ไขทางนี้ตาม เพื่อให้เหมือนทางโน้น แต่ผมด้านบนไม่ถูกทำลายออกนะ ผมด้านบนอยู่ปกติ เนี่ยเห็นไหมครับวิธีแก้ให้เหมือนกับข้างโน้นนั่น เสร็จแล้วครับเนี่ยรองทรงต่ำก็ขึ้นอย่างนี้แหละครับ ทีนี้ก็เป็นกรรไกรซอยดูนะฮะวางปัตเตอร์เลียน ตรงไหนไม่ดีนี่ปึ๊บแต่งปั๊บดูนี่ทางนี้มันมาดูแล้วเท่ากัน
ครับ
ทีนี้เราก็เป็นกรรไกรซอย
โอเคแล้วครับ
กรรไกรซอยเราก็ใช้คู่กับหวีนี่หวีตัดเนี่ยหวีซอยนี่ อย่างนี้ผมด้านบนเท่ากันแล้วดีแล้ว ด้านข้างเท่าแล้วด้านหลังยาวดูนะฮะ ด้านหลังยาว โทษนะฮะ นี่ดูด้านหลังนี่อย่างนี้ยาวนะนี่ดูเห็นไหมส่วนที่ผมยาวมันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นอย่างนี้
ครับ
แล้วเราก็จับกรรไกรให้ถูกต้องแล้วก็ ซอยถ้าจะซอยให้สวยต้องทำอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บนี่ ปึ๊บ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 หวีด้านห่าง ย้ำย้ำให้มันเร็วเสร็จให้เร็วปึ๊บ แล้วมันก็จะเข้าทรงมันเห็นไหมครับ คืออันนี้เป็นกรรไกรซอยนะไม่ใช่กรรไกรตัดนะ ซอยฟันปลา เขาเรียก ปึ๊บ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 ที่ผมใช้กรรไกรเล็กเพราะอะไรเพราะผมจำกัดพื้นที่นิดเดียว
ครับ
ถ้าใช้กรรไกรใหญ่มันจะกินทั้งหัวเลย
ครับ
ที่ผมใช้ซอยฟันปลาเล็กเพราะเราจำกัดเอาเฉพาะที่มัน ครับ เสร็จแล้วครับเนี่ยลองทรงต่ำเนี่ย
โอเคเลยสวยเลยครับ
ดูนะครับ ยกมือไหว้นะ
ครับ
ครับ เสร็จแล้วครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับนายแบบและอาจารย์อ้อนกันงาครับขอบคุณมากครับ
ครับนี่คือรองทรงต่ำครับ